มาร์ตินี่หนึ่งในตำนานทีมแข่งขันรถยนต์ปอร์เช่จากประเทศเยอรมนี สวัสดีครับ ผมเยมี่นะครับ จากโชว์รูม Super Scooter Shop ครับ วันนี้ผมจะพามาชมความสวยงามระดับตำนานจากประเทศเยอรมนี ที่ถ่ายทอดความสวยงามจากสนามแข่งขันสู่เจ้าเวสป้า หนึ่งเก้าหกสี่ เริ่มต้นกันด้วยชุดสีแบบ Full Airbrush ลวดลาย Martini Racing Series พร้อมเคลือบเงาแลกเกอร์ชนิดพิเศษ บ่งบอกความเป็นตัวตนได้เป็นอย่างดี ชุดคิ้วอลูมิเนียมแบบโครเมียมรอบคัน สวยงามตามยุค หกสิบ ชุดเบาะแบบ sport racing พร้อมปรับลายธงชาติอิตาลี ระบบไฟ electric แบบ สิบสอง โวลต์ พร้อมระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบไฟฟ้า ชุดไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ อีกหนึ่งไอเทมสำคัญที่ขาดไม่ได้ เรือนไมล์แบบ full digital บินตรงจากประเทศเยอรมนี setup ระบบช่วงล่างใหม่ พร้อมระบบ speed sensor แบบอิเล็กทรอนิกส์ มั่นใจทุกการเดินทาง ชุดวงล้อซิปแบบ tubeless และยางมิชลินขนาด สามจุดห้าศูนย์ แปด น้ำหนักเบาไร้สนิมตลอดอายุการใช้งาน ติดตั้งระบบชาร์จไฟแบบ Regulator System เครื่องยนต์ที่ผ่านการอัปเกรดประสิทธิภาพด้วยชุดแต่ง Malossi แบบเต็มระบบ ปรับจูนตามหลักวิศวกรรมศาสตร์ทุกขั้นตอน ชุดเสื้อสูบแบบอัลลอย พร้อมชุดฝาสูบแบบ squid dome single spark plug ที่มาพร้อมแรงม้ามากกว่า สามสิบ ฮอร์สพาวเวอร์ ชุดน้ำมันเกียร์ Malossi Racing Oil บินตรงจากประเทศอิตาลี ชุดคลัตช์พร้อมสปริงคลัตช์แบบ carbon steel ชุดคาร์บูเรเตอร์ขนาด สามสิบ มิล ชุดลูกปืนข้อเหวี่ยง Malossi Racing Bearing Kit ที่พร้อมรองรับรอบเครื่องยนต์ได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน อาร์ พี เอ็ม ชุดเฟืองเกียร์ Malossi Power แบบ carbon steel ระบบไฟจุดระเบิด Malossi West Power ยี่สิบสาม ดีกรีก่อนศูนย์ตายบนหรือตำแหน่ง พี ดี ซี Malossi Power Brake Shoe ติดตั้ง setup ภายใต้ service zone แบบปลอดฝุ่น พร้อมทีม service ระดับชำนาญการพิเศษมากว่า สี่สิบห้า ปี มั่นใจด้วยการรับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปีเต็ม หรือระยะทาง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร The Power of Malossi พบกันใหม่ อี พี ต่อไปกับภารกิจอัปเกรดประสิทธิภาพได้ที่แฟนเพจและ YouTube Channel Super Scooter Shop